เคยตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วรู้สึกเหมือนว่าเราโดนถีบออกจากเตียงไหมครับ มันอาจจะไม่ใช่ฝันร้าย แต่อาจจะเป็นผลข้างเคียงของยาที่เพื่อนๆกินเข้าไป ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ 100 วันกับโลกของการนอน วันที่ 18 ผลข้างเคียงของยา เรื่องยาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับนะครับ ทั้งๆที่มันควรจะทำให้เราสุขภาพดีขึ้น รู้สึก happy ขึ้น แต่บางครั้งกลับทำให้ชีวิตบนเตียงเราแย่ลง หมายถึงเรื่องนอนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นยาแก้แพ้ที่หลายๆ คนเนี่ยรู้ว่าเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราง่วงซึม และหลับได้สนิทดีใช่ไหมแต่ตอนตื่นขึ้นมาเนี่ยกลับรู้สึกเวียนหัวไปทั้งวัน หรือว่าจะเป็นยาลดความดันที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกหนาวเย็นเหมือนอยู่ในช่องฟรีซหนาวจนต้องห่มผ้าหนาๆแต่ก็หลับไม่สบายอยู่ดี แล้วเราจะแก้ปัญหานั้นยังไง เริ่มกันที่ข้อแรกครับ การกินอาหาร ลองเปลี่ยนจากเบอร์เกอร์หรืออาหารมันๆเนี่ยมาเป็นพวกสลัดหรือข้าวโอ๊ตดูครับ การกินแบบนี้จะช่วยให้เราเนี่ยดูดซับยาได้ดีขึ้น และช่วยลดผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นจากยา ข้อ 2 ไวน์1แก้วก่อนนอนไหมไม่ได้นะครับ เพราะแอลกอฮอล์เนี่ยจะช่วยเพิ่มฤทธิ์ของยาให้แรงขึ้น โดยเฉพาะยาแก้แพ้กับยาต้านเศร้าเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้ากินคู่กันเนี่ยหลับไม่สนโลกแน่นอน และข้อสุดท้ายผมเชื่อว่าหลายคนก็ยังไม่รู้ คือเวลาการกินวิตามินหรืออาหารเสริมเนี่ยเราควรเว้นระยะห่างจากยาประมาณ 2 ชั่วโมง วิตามินบางตัวเช่นแคลเซียมหรือธาตุเหล็กเนี่ยอาจจะไปรบกวนการทำงานของยาได้ทำให้ผลข้างเคียงหนักเข้าไปอีก อย่าลืมนะครับยาของเราควรช่วยให้เราหลับสบายขึ้น ไม่ใช่ทำให้เราฝันร้ายและสะดุ้งตื่นตอนกลางคืน และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากฟังเสียงผ่อนคลายช่วยทำให้นอนหลับง่ายขึ้นเนี่ยผมก็ทำคลิปไว้บน YouTube แล้วลิงก์อยู่ใน bio ครับผม